สบายดีสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคนเก่าคนเดิมคือเก่าเนาะ เพิ่มเติมคืออยู่เถียงนาน้อยคือเก่าเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้สาวบิวกะอยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไสดอกเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้สาวบิวกะสิแกงหน่อไม้อยู่เมือนาเนาะ กินข้าวแลงอยู่เมือนามื้อนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกแหละอีพ่อลาวขี้คร้านเข้าเนาะท่านผู้ชม ขี้คร้านเข้าเมือบ้าน สาวบิวก็เลยแกงอยู่เมือนาเนาะ อีพ่อตอนนี้ลาวกะเอางัวเข้าเมือผูกอยู่บ้านพู้นแหละเนาะ ตอนนี้สาวบิวก็สิแกงหน่อไม้หรือว่าสิต้มหน่อไม้ถ่าเพิ่นเนาะ สาวบิวเฮาก็มาแต่หาหน่อไม้เนาะท่านผู้ชม ตอนไปหาสาวบิวอาจสิบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าสาวบิวบ่มีตากล้องเนาะ สาวบิวไปคนเดียวเนาะท่านผู้ชม สาวบิวไปเอาอยู่เถียงลุ่มพู้นเนาะ ไปหาเอาแหนงหน่อไม้บงมาแกงเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็มีเมนูแซ่บๆของสาวบิวคือเก่าเนาะ อาหารหลักของสาวบิวเลยเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ กินซี้นอาจสิเบื่อไว ถ้ากินแกงหน่อไม้นานเบื่อเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ที่ว่าสาวบิวไปหามาเนาะ นี่ก็ได้หลายเนาะท่านผู้ชม มีแต่แหนงหน่อไม้บงเนาะ มา มาท่านผู้ชม มาปอกหน่อไม้ซอยสาวบิวแหน่เด้อ มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้กินข้าวแลงอยู่เมือนาเนาะ สาวบิวก็ปอกมาเลาะมานำทางเนาะ อาหารหลักคือหน่อไม้ หลายคนถามกะเนาะ FC สาวบิวก็ถามว่าสาวบิวได้ 5,000 ซับ ฉลองกินหยังเนาะ กินแกงหน่อไม้ สาวบิวบ่ได้ฉลองเนาะท่านผู้ชม แต่สาวบิวแกงหน่อไม้เนาะ มีดก็บ่มี มีแต่พร้า อีพ่อเอามีดเมือนำ หนักพร้าก็พอแฮงท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วเนาะ มาเด้อหมู่เพื่อน FC ทุกคน มากินแกงหน่อไม้อยู่เถียงนานำสาวบิวเนาะมื้อนี้ มีลมได้ท่านผู้ชม มื้อนี้คือสิหนาวเนาะ ตาสิบ่อยากอาบน้ำแท้มื้อแลง <laughs> อาบน้ำบ่มีห้องน้ำเนาะท่านผู้ชมมาโหลดเย็นเลยเนาะบ่คือมีห้องน้ำนะมันสิบ่เย็น หน่อไม้บงกาบมันแข็งแข็งท่านผู้ชม มันมีแต่อยากแมงเนาะไอ้ฮะ แมงหลาย มันอยากแมงท่านผู้ชมเอ้ย แกงหน่อไม้ยามแลงเนาะ มายังบ่ทันได้มากะ อีพ่อให้เกลือมาให้แล้ว ไปหาหน่อไม้แล้วก็เลาะเบิ่งเขานาลุ่มดอกบ่ได้ท่านผู้ชม ลงแฮงอีหลีเนาะ จะเกี่ยวกะ พ้นก็มาอยู่เนาะก็เลยอดอยู่ เพื่อพ้นพายุวิทย์พอดีละเขาสบิวแตกงอกเบิดเนาะ เกี่ยวบ่ทันแต่แท้สามคน ตอนนี้สบิวกะต้มหน่อไม้ไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม มาในสบิวก็สิพาท่านผู้ชมผู้แหละลงไปยามหลีเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้น้ำหลายหลายท่านผู้ชมบัดนี้สบิวก็สิไปเบิ่งว่าน้ำบกแล้วบ่เนาะ สิมีปลาลงยามตอนแลงอยู่บ่เนาะไปลุ้นนำกันเนาะท่านผู้ชม อันนี้เป็นกระถางที่สบิวสิไปใส่ปลาเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ ถือไปใหญ่เนาะอาจสิบ่ได้ก็มีนะท่านผู้ชมไปนำกันเลยผมยามหลีคนเดียวอีกแล้วท่านผู้ชม มาเด้อพี่น้องมายามหลีนำสบิวเนาะ ไปลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาสิได้ปลาอยู่เนาะ มื้อเช้านี่น้ำล้นล้นท่านผู้ชมมื้อนี้หาน้ำมันอยากบกแล้วเนาะเพราะว่าพ้นก็หยุดตกเฮิงเติบแล้วเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันนะ มื้อนี้เปลี่ยนบ่อนกินข้าวตอนแลงเนาะมื้อนี้กินอยู่มื้อไร่มื้อนาเนาะ มื้อนี้มีโนแกงหน่อไม้ โอ้ยน้ำมันอยากโยบอะท่านผู้ชม มื้อเช้าเนี่ยสวิวดึงยอบ่ได้เนาะอ้าวนกยังได้อะ นกมาจอบกินปลาเลยค่ะ โอ้ยน้องลื่นลง น้ำกระบกเลยได้ท่านผู้ชม ปลาท่านผู้ชมลงไปยาม ลี่นำกันเนาะพู้นแหละอยู่หลุมพู้นเนาะพู้น ได้น้ำก็อยากโบกโบกลงแล้วเนาะ ปลาปลาลุดนำกันว่าเฮาสิได้ปลาอยู่บ่เนาะ เคยปลาปิ้งกินกับแกงหน่อไม้อยู่บ่เนาะปลาไปเอานำกันเลยเนาะท่าน มาท่านผู้ชมป่าลงไปยามลี่น้ำซาบิวเนาะเมื่อยบาดนี้ซาบิวก็สิลงไปเนาะ ซื้อกระทังให้ท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันนะว่าเฮาสิได้ปลาอยู่บ่เนาะ ป้าท่านผู้ชม อายอ่ะนี่ มันนี่แหละนี่ กระทังกันไปนะ อีพอมัดดีพอท่านผู้ชม ส่วนลายมีแต่ปลาเลี้ยงเนาะมันลงมาจะลงเพิ่มถูก ได้ปีนปลาตำแกงหน่อไม้เนาะบ่มีตำมาปรุงท่านผู้ชมบ่นี่ มันสิอยู่ข่อยลงน้ำนะ เจียวเซียวอยู่แล้วค่ะ นี่ท่านผู้ชม อุ๊ยมานนาลีนี่ บ้านชมคือไปเก็บน้ำกันอยู่เทิงพุ่นน่ะเนาะปลาทำกันเลย มานมานเลยดิ ไอ้ปลา มาถ่ายผู้ชมมาเก็บปลานำสบิวเนาะบัดนี้หลังจากที่ว่าเอาขึ้นมาแต่ตุ่งเนาะ ส่วนหลายมันก็อยากถือแต่ปลาอันนี้ ปลาปล่อยคือในหนองนาสบิวเนาะท่านผู้ชม ส่วนหลายมีแต่ปลานี่ลงมาเนาะ บิวก็สิถอกแล้วบัดนี้ บ่ได้ไปปล่อยในหนองเนาะ อุ้ยมันไปละ ส่วนหลายมีแต่ถือปลาอันนี้นี่ จักปลาอีหยังปลากินหญ้าบ่คะพี่ก็บ่จัก ปลาขอจะถือแต่หึงปานใดจนเขียว ไปแล้วไปแล้ว มีแต่ปลารดน้อยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ปลาก็จะปล่อยเนาะ เมื่อวานนี่ค่ำแล้วเนาะท่านผู้ชมอีพ่อเรายามเลยเราหมัดบดีเนาะ มันรุดไปเมื่อคืนนี่ค่ะมันบรุดหาโอ้ยได้หลาย มันพันรุดไปก่อน เฮาก็มาผูกวังเศร้านี่เนาะนี่ มื้อเช้านี่เพิ่นก็ยามไปได้อีพ่อยามไปละเทื่อหนึ่ง ปิ้งกินและอิ่มเลย มายามใหม่ เช้านี่สบิวยามบ่ได้เพราะว่าน้ำหลายหลาย ยามมันเอา ผัดไปเนาะ ปลารดนี่นะ จับยากอันนี้ปลารด ปลารดก็มีแต่ลูกมัน ตอนนี้ซาบิวก็เอาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมก็ได้หลายอยู่เนาะก็ได้หลายเติบ ซาบิวก็จะไปปลาแดก ผู้แหละขึ้นเทิงเที่ยวนำกันเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเฮายามดีแล้วแล้วกันเนาะกามานอยู่เนาะท่านผู้ชมปะขึ้นเทิงนำกันเนาะขึ้นเมื่อหน้าผู้แหละ หลังจากที่ว่าเฮายามหลีแล้วแล้วก็เก็บปลาแล้วเนาะท่านผู้ชมกามานอยู่เนาะกะพาขึ้นเทิงผู้แหละเนาะไปเบิ่งหม้อน้ำไม้ ต้มน้ำไม้ไว้อยู่ น้ำกระซิบบกนะเนาะ เพื่อนอันนี้ ใส่เกือบอีเพาะมาแล้วพลาด อีเพาะยังพันได้ออกมาอยู่ได้ท่านผู้ชม ผู้เดียวสิบ่ได้กินข้าวแกงหน่อไม้ผู้เดียวสิบ่บัด เพาะยังพันได้ออกมาสบิวก็เฮ็ดเตาไฟไว้อยู่เทิงเฮือนผู้ใด เพราะว่าอยู่ตารางเที่ยงมันเปียกเนาะอยู่หลุมมันเปียกก็เลยเอาขึ้นเทิง ตอนนี้ซาบิวก็ใส่น้ำยานางไปเนาะบัดนี้ก็สิใส่ปลาแดกเนาะท่านผู้ชม ก็นอนคือหลายแท้ ใส่อีพอแล้วให้อันเอาน้ำเข้าไปจากแมงวันเข้าแล้วเด่น แนวตองปลาแดกที่ว่าสบิวซื้อมาอยู่หลัก35เนาะท่านผู้ชม ตองเอายันมีนอน เห็ดกินอยู่เทิงเทียงได้บัดนี้มันเปื้อนอยู่ตาราง ใส่แป้งนัวก่อน ใส่แป้งนัวก่อนท่านผู้ชม แป้งนัวมันถึกน้ำบ่ บ่ได้กินแกงหน่อไม้ลายมือเลยเนาะ แกงแซ่บๆเลยมัน อุ้ยหนาวเนี่ย หนาวแล้วได้ท่านผู้ชมเออ ใส่น้ำตาลก่อน บ่ใส่ลายเนาะใส่น้อยหนึ่ง บ่มักหวานปานใด มีผักแหวนพร้อมนะท่านผู้ชม ที่ใส่เห็ดเข็มพร้อมเนาะเพราะว่าเห็ดเข็มมันมีธงนึง มาท่านผู้ชมแกงหน่อไม้กระชุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มากินข้าวหน้าข้าวแลงนำกันเนาะ บ่าวจำพรเพิ่นยังปิ้งปลาอยู่ท่านผู้ชม
มาเด้อมาเด้อแซ่บได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่แซ่บแซ่บแซ่บนี่
เมี่ยงผักบง
แซ่บเอ้ย ประตูตู้มาเด้อคนไงไงไงมากินข้าวไง แซ่บเอ้ย กินอยู่ป่าดงได้ ของคนอยู่ป่าอยู่ดง
ปลากระมันค่ะกะเรียน
ปลากินข้าว
ปลาก็ไม่ให้มันหุก พี่น้องเอ้ย
ผักแหวนนะ มีผักแหวนกับผักบงเลยท่านผู้ชม
กินข้าวอยู่ให้อยู่นาคือเก่าสามคนพอลูก
ผักบุ้งกับพวงปลูกเองได้ ผักบุ้งซื้อ มันผักแซ่บ
น้ำให้กกอันดูนั่นท่วมค่ะกะลีเนาะ
แน่
เพียงกลางขานี่ อีพ่อปกปัดปกปัดหาคุณจะถึง
เก็บมือ
ทุกคนฮะว่ามันขาดฮะ
ของห่อ
หาท่อ
พอบ่มีบ่วงอะ ลมค่ะ
ลมไหนบ่เลย
พอยามหนาวล่ะ เผ็ด แกงเองเผ็ดเองเลยเด้อบัด ก็แซ่บ
บกผักบุ้งตัวนี้ได้แซ่บ
ตัวแดง
ปลาเขาเราคือตัวปุ่มดึงเลย ปลาดูคือเขาแปลแค่
ไข่ผู้ชม ปิ้งแล้วเลย มีแต่ตัวมันๆเนาะมาเด้อมากินปิ้งปลาแกงหน่อไม้นำกันมาในข้าวแรกได้เหมือน กระตุกกระน้อยใช่เนาะบัด
ปลาหลีได้พี่น้องมันเด้อ
ปลาหลีมีแต่ปลาเลี้ยงเขาเจ้าเนาะ ปลาคอน้อยก็ไม่เห็นปลาแดกเนาะ
ปลาหลีปลาต้อน ไม่ได้หรอกได้พอได้กิน มันปลาลูกคือกันเนาะ ลูกไปกันแค่อย่างจะมาปักมือ
มันเลย
ปีนี้ปลาบหลายเนาะ
บอกกันนะ
ปีที่เราเป็นกระถางอะไร
มีบปอกมา มางมน้ำจริงเนาะ
สามสี่ทางเนาะ
อะไรนะ
ไปกินหญ้าตัวครับพี่ครับพี่
ตอนนี้เราก็กินข้าวแลงอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแกงหน่อไม้ก็แซ่บปิ้งปลาก็มันๆเนาะ อิ่มเลย กินหลายหนาแห้งเบออกเบออกเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปกินข้าวแลงอยู่เมื่อนากับสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ